ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้สวัสดี
สวัสดีปีใหม่แบบจีนจ
จีนจีี
นนี่วันนี้เรามานำเสนอ
น <laughs> น้องสิงโตนำโชค
สิงโต ตรุษจีนตัวนี้พิเศษยังไงจ๊ะ
<laughs> โอ้ตัวนี้มันเป็นรุ่นถ่านชาร์จได
นี่ ชาร์จ แบตได้้ ในอุปกรณ์หนึ่งเซตก็จะมีอันนี้มาให้ด้วยที่สายชาร์จแล้วก็จะมีนี่
มีสายชาร์จ มีถ่านชา
ถ่านชาร์จให้คือ
ร์จซึ่งมันชาร์จในตัวเลยเนาะ
ใช่ก็คือมันชาร์จเข้าไปที่ตรงนี้
ดูตูดมันหน่อยสิ
นี่เสียบเข้าไปได้เลยฟึบ
จึ๊บ
แล้วก็เสียบ USB เขาชาร์จแบตตัวอื่นไม่มีนะเนี่ย อ่ะเรามาเปิดลองเล่นกันดีกว่า
ตัวนี้ตัวเดียว ว้าย ตัวนี้มันเชิดสวยมาก
หมุนคออย่างแรกปากกระดิกเดินได้ แล้วก็มีสะบัดตูดด้วย
<laughs>
นี่
นี
นี่
เหมาะกับตรุษจีนสุดๆ
่ นี่ นี่รุ่นพิเศษเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า
ตามีไฟ
ตามีไฟ
รับโชค นี่เชิด
เด็ดมากรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษอ่ะ
ดูอ c เซสซอรี่เขามาเต็มนะจ๊ะแต่ละตัว
มาเต็มนะจ๊ะ
นี่เชิด เชิด